สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้ใหม่ที่ชื่อว่า ปืนหมัดแมวเหมียวเควินนะความสามารถของจี้นี้นะครับเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส 75 เปอร์ผลักหรือเตะฝ่ายตรงข้ามไปพื้นที่ของฉันนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 65 เปอร์เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 4 นะอย่างไม่หมดนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีหรือ warp 2ครั้งขึ้นไปภายใน1 turn ก็จะมีโอกาส 80 เปอร์ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างนะครับใช้ได้2ครั้งนะผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานเดชนะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีปืนหมัดแมวเหมียวเควินนะ จีที่2นะครับอุปกรณ์เขียนแบบหุ่นเลกาจีนี้มีแปลนก่อสร้างแล้วก็มีทอยผ่านสาบเป็นหุ่นเลกานะครับผม จีที่3นะ หมวกอัศวินไทเทเนียมนะครับจีนี้เป็นหมวกป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับนะใช้ได้2ครั้งนะครับแล้วก็มีความสามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายให้ด้วยนะครับผม และก็จีที่4นะครับ รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะจีนี้ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาสไปมุมหรือพื้นที่พิเศษนะแล้วก็สร้างกับดักด้วยนะครับแล้วก็มีการวิกอีก1ครั้งด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าตำนานเดชถ้าเอาไปเล่นกับ ปืนหมัดแมวเหมียวเควินมันจะเป็นยังไงนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ลิลลี่ ลองกองนะครับผม ลิลลี่ลองก้านะ ใส่จี้ลิงมาด้วยนะนกพิราบสื่อลักนะครับใส่หมวกระเบิดไทเทเนียม
ได้เล่นหนึ่งพื้นที่สอง
เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศแล้วก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะว้าวยังโหดเลยทุกคน ว้าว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  <laughs> บอกรักแฟนด้วย
Double 10
แฟนติดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไงเอ่ยกับดัก
เปิดพิธีมอบรางวัล
เขาติดนะ ไงจ้าไงจ้าไปมุมหรือไปมุมที่พิเศษใช่ไหม ไปแล้วนะครับไปแล้วได้กับดักมา
ตกพื้นที่พิเศษ
วางเมือง เบิ้ล2
2
แผ่นติดว้าว
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
แผ่นน้ำแข็งด้วยนะ ไปเปล่าไม่ไปนะไม่ไป ถอยก้าวไป บินด่วนนะครับบินด่วน ไปไหนเอ่ยไปแล้วนะครับไปลา
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
ย3 แล้ว หาที่หลบนะว้าว สร้างแลนด์มาร์กนะโอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังโหดเลย ใบแดงนะ อัดยอมโดนใบแดงนะครับเราอ่ะ <laughs> เราไม่ห่อไปสร้างแลนด์มาร์กนะ เรากำลังไปก่อน
12
ฟับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เดินโดรนมานะ ฟับ
ตาฉันแล้ว
เอ้าไม่ถอยกลับหลังนะคุณเดชเดี๋ยวกดโดรนก่อน
ตาฉันแล้ว Double 2
เบิ้ลนะเบิ้ลนะ <laughs> น้องเดชน้องเดชแหมไม่ถอยกลับหลังเฉยเลย85เปอร์
สร้างแลนด์มาร์ค
มีอะไรไหมไม่มีนะ
ตาฉันแล้ว
ถอยกลับหลังแล้ว ยังไงถอยเป็ดได้นะ
11
ยังไงฟับสาบล็อกตัวไปทีนึงโดนตีนแมวด้วยนะ
พื้นที่พิเศษ
ตีนแมวเข้าไปด้วยเรา ไปลงกับดัก ฟับเด้งปั๊บบังคับจ่ายเงินนะครับบังคับจ่ายเงิน รองเท้าไปมุมหรือไปมันพิเศษไหมไม่ไปนะเอากับดักวาง
8
ออกมา8นะ ไปไหนเอ่ย เอ๊ะเมื่อกี้เตะหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่เตะนะ
เสี่ยงดวง
หรือว่าเตะแต่ว่า
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ติดโล่ทองเขาหรือเปล่าเมื่อกี้ใช่ไหมเพราะโล่ทองก็หาย
ตาฉันแล้วมอบรางวัล
อ๋อไปสร้างแลนด์มาร์กอ้าวทีนี้แหละทีนี้แหละ <laughs> อ๋อไปสร้างแลนด์มาร์กก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ เหมือนจะโดน หมวกระเบิดยิงนะผมเสียโดนไปเลยนะ กับดักว่าง มา อยากเตะ ขอเตะหน่อยขอผลักหน่อย
12
จะไง ผลักมาทีนึงนะติดหมวกนะครับติดหมวก
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ตกเอฟเฟกต์บังคับจ่ายเงินนะครับ การ์ดบินนะการ์ดบิน
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดนะโอ้กดโดนก่อนกดโดนก่อนกดโดนก่อน
ตาฉันแล้ว
ถอยกลับหลังนะ12ได้ไหมได้นะครับยังไงผลักหรือเตะไหมเอ้าเตะนะครับใช่ไหม
12 เสี่ยงดวง
<laughs> อ้าวเหมือนจะไม่เตะนะ บังคับจ่ายเงินนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อเมื่อกี้เตะนะครับเตะนะแต่ว่าออฟป้องกันการบังคับย้าย1ครั้งเขาติดนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผีเสื้อสมุทรนะ โอ้โหผีเสื้อสมุทรนะครับใส่ ก่อรอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศมาเวอร์ชัน dark เลยนะ ปืนหมัดเพชรเวอร์ชัน dark นะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกโยนลูกเต๋าเลย
หมวกหุ่นเลกาไทเทเนียม เวอร์ชัน dark ด้วยแล้วก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นว้าว dark ทั้งตัวเลย ถอยกำลังไปก่อนนะ <laughs> ปั๊บ
12
ผมเก็บเบิ้ลไว้ก่อนนะ
พื้นที่พิเศษ
ก็เลยกดคุกกี้นะครับได้โดรนมาทุกคนได้โดรนมา ได้โดรนมา
ฉันแล้ว
กดโดรนก่อนปั๊บ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้นะครับ เบิ้ลสองได้
2ตกพื้นที่พิเศษ
ได้กับดักด้วย ฟับ วางมือไว้ก่อน
ตาฉันแล้ว
เอ้าไม่ถอยกลับหลังนะ ทำไมไม่ถอยกลับหลังนะลูกเอ้ย <laughs> งามไส้เลยไม่ถอยกลับหลัง
5
กะจะหลบลายสามซะหน่อย เอา เสื้อว่าไง ถอย12ไป
12
วาบไหม ไม่วาบนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ได้โดนด้วย วับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมหรือไปไม่เศษ มาเปล่า มานะครับอ้าวมา
พื้นที่พิเศษ
ในลายที่4นะตกนะครับตกเอฟเฟกต์ของเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
เสียโล่ทองเลยนะเอา กดโดน ไงเอ่ย เบิ้ลสองไปนะ
2
สาบไหมสาบไปทีนึงนะโอ้ยเด้งดึง โชคดีที่ไม่ขังคุกนะ เมื่อกี้สาบไปทีนึงเสี <laughs> ยโล่ทองไปชั้นหนึ่งผม ไงเพื่อน ตัดไฟ เมืองเราก็ไม่ค่อยจะมีตัดไฟเราอีก
7
ถอยเจ็ดทีนึง อัด โดนสาบใช่ไหมอ้าวโดนสาบนะเสียโล่ทองไป เด้งดึงปั๊บขังคุกไหมขังคุกนะเสียโดนโอ้ยโชคดีที่มีโดนนะไม่งั้นเราโดนขังคุกเป็นเรื่องเลยเนี่ย ไงเพื่อนไม่แดงนะเว้ยไปเปล่า อัดเนรเทศทุกคนเนรเทศเนรเทศ เนรเทศเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟับ กับดักวาง ไปมุมมือไปนิ่มเศษไม่ไปนะเดี๋ยวโดนใบแดง มา12ได้ไหม
12
ชกทีนึง ชกนะครับชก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  <laughs> เอฟเฟกต์ไม่มานะ
ตาฉันแล้ว
เส้นทางเปลวเพลิงมา ชกไหม
12
อัดจกมาทีนึงเอ้ยโดนตีนแมวด้วยมาไปทีนึงโอ้ยสบายสบาย
ตาฉันแล้ว
เขามีหมัดเพชรนะก็เลย ไม่ถูกบังคับจ่ายเงินนะครับจากตีนแมวนะ
9
ยังไงอัดเตะทีนึงนี่แน่เตะปิวเลยทุกคน <laughs> โอ้หมวกหลุดนะ การ์ดบินนะครับการ์ดบินแปนมาไงแปนติดนะ ฟับไปมุมไปนี่เศษไหมไม่ไปทุกคนไม่ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
งานจะเข้าแล้วงานจะเข้าแล้ว บังคับจ่ายเงิน อ๋อค่าบันทางคูณด้วยปะเนี่ย
สุดยอด
เห็นคูณ 8 <laughs> ค่าบันทางเหมือนจะคูณ4ด้วยปะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดทนะ ว้าวยังโหดเลย หมวกหุ่นเล็กกาไทเทเนียมเวอร์ชัน dark นะปืนหมัดเพชรเวอร์ชัน dark รองเท้ากักขังยูนิคอร์นเวอร์ชัน dark แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนเทศเวอร์ชัน
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
dark นะโอ้โห dark ทั้งตัวทุกคน <laughs> dark ทั้งตัว
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟับ กับดักวางไปไม่ได้แล้วโดนใบแดง จาดโล่ทองไปทีนึง เบอร์2ลูก หาโดรนก่อน
2 ตกพื้นที่พิเศษ
โดรน ไม่เจอโดรนทุกคน ฟับกับดักวาง
ตาฉันแล้ว
เบอร์2ได้ไหม หาโดรนอ่ะ <laughs> อยากเจอโดรนนะทุกคน
2 ตกพื้นที่พิเศษ
โดรนโอ้ไม่เจอโดรนนะโอ้ยงานจะเข้าแล้ว
ตาฉันแล้ว
9ได้ไหม9ลูก9ฟับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ล้างโลก ล้างโลกอันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับฟับ ฟับ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
หาทางไปก่อน มาแถวนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ฟับ
เสี่ยงดวง
เก็บ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
อยู่แถวไหนดิเฮ้ยโดนเพิ่งมา โดนเพิ่งมานะเอาอะไรทิ้งไปดีเนี่ย เอานี่ทิ้งไปแล้วกันเก็บโดนไว้ก่อน ฟับ ฟับอย่าเพิ่งเหาะ ใจเย็นยกเลิกวับเริ่มเทิร์น จากลูนนะจากยุนลูนยกเลิกโอ้ลิ้นพันกันแล้ว <laughs> ถอยสองไป
12 ตกพื้นที่พิเศษ
เฮ้ยหลบ อุ้ยผมหลบระยะไม่ดีเนี่ยผมน่าจะหลบแถวนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
กดโดนไปแล้ว ผมน่าจะหลบตรงนี้ <laughs> พลาดว่ะ เอ้ยโชคดีที่ก็ถอยไปเพื่อนใจเย็นเพื่อนเอ้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไง การเผาเงิน เด้งดึงฟับ การเผาเงินใจเย็นกันไว้ก่อนเอ้ยกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
พื้นที่พิเศษ
พอก่อนกันอีกกันอีกกันอีก
ตาฉันแล้ว
โอ้ไม่ถอยกลับหลัง ทำไมไม่ถอยกลับหลังอะลูกเอ้ย กดโดนมัน แล้วถอยกลับหลังนะเธอ
Double 2
ปั๊บไม่มีอะไร
ตาฉันแล้ว
ไม่ถอยกลับหลังอีกโอ้ยอะไรเนี่ย85เปิดจริงปะเนี่ย มีชาร์จโล่ด้วยนะ
Double 2ตาฉันแล้ว
โธ่ ไม่ลอยตายก่อนแล้วค่อยเนี่ยค่อยเดินหน้าถอยหลังโอ้ยทำไงดีวะเนี่ย ถอยหลังไปก่อนแล้วกันนะ
9
ออก9 3ไปหนึ่งเอ้ยโชคดี บังคับจ่ายเงิน ขึ้นย้ายทันทีเลยดิขึ้นย้ายทันทีเลยดิขึ้นย้ายทันทีเลยดิอ้าวไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เสี่ยงดวง
ไปมุมไปนี่พิเศษใช่ไหมไปตรงนี้เลยดีกว่าปั๊บ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ยอมเสียโคมกันนะเพื่อจะไปบินอ่ะ เหยียบไปทีนึงมับ
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ดก่อน อัดบังคับจ่ายเงิน
ตกพื้นที่พิเศษ
ล้างโลกอ่ะ อัดเหยียบไปทีนึง
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลง
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอลลินนะครับผม เอลลินใส่ หมวกอัคคิว limited edition red ด้วยนะโอ้โหยังโหดเลยป้องกัน40 นะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เกาะลอยฟ้ากักขัง รองเท้ากักขังยูนิคอร์น การ์ดเชิญ party drop นะโอ้โหยังเถื่อนนะครับเหาะไปสร้าง landmark เราเหาะสร้าง landmark ก่อนไหม เหาะไปสร้าง land ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ เอากับดักวาง ไปมุมไปนี่พิเศษไปหาโดรนก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
แลกเปลี่ยน marble นะ ปั๊บ แปนว่าไงแปนติดนะแจ๋ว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 
สร้างแลนด์มาร์ค
แจ๋วจริงๆเลยหาโดรนก่อน
Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
ปั๊บ ได้โดนแล้วหวังว่าจะรอดนะ ฉันได้โดนแล้ว แปนติดอีกโอ้ยแปนหุ่นเลกาแจ๋วเลยวะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
กดโดนกันปั๊บ ขอให้รอดขอให้รอด
ตาฉันแล้ว
ถอยกับหลังไปทีนึงปั๊บ
2
แปนว่าไงเอาแปนติดอีกโอ้ยสุดคุยสุดคุย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
7ได้ไหม7หรือ5ก็ได้ ปั๊บเด้งดึงเด้งดึง เอากับดักวางไหนดีวางเดี๋ยวนี้ละกัน เอาเอลลิน ถอยกับหลังนะ
12
ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ได้โอชาร์จมาแหม ปั๊บอ้าวการ์ดบินนะ การ์ดบินการ์ดบิน แปนติดไหมจะเพิ่งติดแปนอ่ะ ใจเย็นใจเย็น โอ้ชาร์จ กดโอชาร์จเข้าไปชาร์จโล่ด้วยนะ ชาร์จโล่2ชั้นเลยมั้งเนี่ย
12
warp ไหม ไม่ warp นะ แปนติดไหมอย่าเพิ่งติดแปนแปนติดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมแปนนี่พิเศษไหมไม่ไปนะครับไม่ไป เอาแมงกะพรุนวางเปิดเทศกาลมันยังโอ้โหล้างเอฟเฟกต์ออกไปนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไงจ้าไงจ้า ถอยกลับหลังมะเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งถอยกลับหลังเลยใจเย็น
11
ถอยกลับหลัง ยังไง อัดไม่มีอะไรเกิดขึ้นปั๊บ เสียโคมป้องกันไปนะยังไง ปั๊บโล่แตก เอ้ยไม่ใช่โล่โดนพังโดนพัง แมงกะพรุนวาง
พิธีมอบรางวัล
ไงเพื่อน เปิดแต่ละกันหมวกยังไม่หลุดนะเอ้ยโชคดีที่หมวกไม่หลุดนะเชิญไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เชิญเนี่ย เราแหละเราแหละทีนี้ เรามั่งแหละเพื่อนเดี๋ยวเราห่อไว้ก่อนนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ <laughs> ไปหาโดนก่อน
ที่พิเศษ
ออโต้หนีไปแล้วอะไรครับเนี่ย แหม ตอนโจมตีนี่ใส่เราไม่ยั้งเลยนะ ยังไง
12
ปั๊บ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  มับ เมื่อกี้เหมือนจะเตะเนาะเหมือนจะเตะ
ตกพื้นที่พิเศษ
โดนมาเปลี่ยน ปั๊บ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแหมเราน่าจะไปเหยียบตรงนี้จะได้บังคับจ่ายเงินเขา
ตาฉันแล้ว
กดโดนกัน ปั๊บ เตะลูกเตะ
ตาฉันแล้ว
เตะหน่อยเตะโชว์หน่อย
Double
75 เปอร์ สึบก็ไปอ้าวสาบ ล็อกตัวเตะด้วยไหมเหมือนจะไม่เตะนะ75 เปอร์ ยอมไหมยอมไหม อย่าดื้ออย่าดื้อ
ยอด
ยอมนะครับไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
เป็นไงบ้างทุกคน ใช้ได้นะปืนหมัดแมวเหมียวเควินนะ ใครที่ <laughs> สนใจนะครับก็ไปจัดได้เลยนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ถ้าจะเอามาเล่นกระเดดนะมันต้องมีแปลนนี้ด้วยนะเนี่ยมีแปลนอุปกรณ์เขียนแบบหุ่นไลกาเนี่ยมันจะคอมโบกันนะครับถ้าเกิดไม่มีแปลนหุ่นไลกามันจะเล่นยากหน่อยนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย